สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเช็คเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็มีอาการ สตาร์ทติดยากนะครับ แล้วก็เวลาเราสตาร์ทเราต้องได้เร่งไว้ตลอดนะครับ เวลาเราปล่อยมือคันเร่งก็ดับนะครับ อาการก็เครื่องก็ไม่แรงด้วยนะครับ ตัดหญ้าไม่ขาดนะครับ ก็ผมก็ได้มาเช็คดูระบบคาบูก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ระบบคาบูก็ปรับเข็มดูแล้วก็ยังไม่ได้ผลนะครับ ก็เลยมาเช็คดู เสื้อสูบนะครับ เช็คดูเสื้อสูบก็รู้สึกว่าเสื้อสูบจะลายนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถถอดท่อไอเสียออกมาดูได้นะครับ แล้วก็ลองชักดูตรง ดึงนี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามันลายนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็รู้ว่าลูกสูบลายแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเสื้อสูบเลยนะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนกันด้วยนะครับ เช็คอาการตัวนี้เครื่องตัดหญ้าของโรบินนะครับ มันไม่มีแรงนะครับ เวลาเรา เร่งเครื่องก็ไม่มีแรงสตาร์ทเครื่องก็ติดยากด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเรา ปล่อยคันเร่งก็ดับนะครับ ต้องได้เร่งเครื่องไว้ตลอดนะครับ อาการนี้ก็เป็นที่ ลูกสูบแหวนนะครับ ที่มันลายนะครับ แล้วก็เสื้อสูบก็ลายด้วยนะครับ เนี่ย สงสัยจะใช้งานมานานด้วยนะครับ แล้วก็ผสมน้ำมัน 2 ทีน้อยเกินไปนะครับ อาการนี้นะครับสตาร์ทติดยากครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนเสื้อสูบกันเลยนะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนกันด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะครับ แกะง่ายๆนะครับ แกะฝาข้างตัวนี้ออกได้เลยนะครับ หัวเทียนเราจะเอาออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวไม่เอาออกก็ไม่เป็นไรนะครับ กล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ มันตัดกับแสงแดดเกิน โอเค น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับว่ามันจะลายเยอะไหม ดูนะครับ ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับเดี๋ยว ผมจะตั้งกล้องใหม่ก่อนครับ โอเคครับผมก็ได้ปรับมุมกล้องใหม่แล้วก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ เห็นไหมครับตรงข้างในนี่ ถือว่าลายเลยนะครับเห็นไหมครับลอกหมดแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับลอกหมดเลยครับ มันก็ไม่ค่อยเห็นชัดเนาะ เนี่ยครับ ลอกหมดเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นรอยไหมครับ เนี่ยครับก็ทำให้ แรงอัดเครื่องตัดหญ้าเรา มันไม่ดีด้วยนะครับแบบนี้นะครับมันลอกหมดเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย ลอกหมดเลยครับด้านในนะครับ ด้านในของเสื้อสูบนะครับลอกหมดเลยครับ นี่แหละครับทำให้เครื่องเราสตาร์ทติดยากแล้วก็ ไม่มีแรงด้วยนะครับต้องได้เร่งเครื่องไว้ตลอดนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าเราก็จะเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่กันเลยนะครับ ตัวนี้ลอก เยอะเลยครับเห็นไหมครับลอกเยอะเลย สาเหตุเลยนะครับ ต้องได้เร่งเครื่องไว้ตลอดนะครับแบบนี้ เครื่องก็ไม่มีแรงนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับเปลี่ยนเป็นชุดเลยนะครับเปลี่ยนง่ายครับ เสื้อสูบเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าของโรบินนะครับ เนี่ยเห็นชัดเลยครับเห็นไหมครับเห็นชัดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมารื้อ ลูกสูบอะไรออก แกะสลักก้านครับ แกะสลักก้านออกเลยครับ โยกดูด้วยนะครับโยกดูวิธีการโยกดูนี่ก็โยกดูว่า ลูกปืน ข้างข้ออะไรมันแตกไหมครับลูกปืนก้านอะไรแตกไหมเนี่ยเราโยกดูนะครับวิธีการโยกดูอย่างนี้นะครับ โยกดูด้วยนะครับเวลาเราเปลี่ยนใหม่เพราะว่าบางทีเครื่องมันก็ใช้งานมาเยอะ เราจะเปลี่ยนลูกสูบใหม่เราเสื้อสูบใหม่เราก็ต้องโยกดูด้วยนะครับ ถ้ามัน แตกมันก็เราก็จะได้เปลี่ยนตัวใหม่ไปนะครับตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับแน่นนะครับตัวนี้ โยกดูแล้วแน่นนะครับ ลูกสูบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับลูกสูบก็ลายนะครับแหวนก็ติดด้วยนะครับ แหวนอะไรก็ลายหมดเลยครับลูกสูบ โอเคครับเราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่กันเข้าไปเลยนะครับ ใส่โปรเกนเข้าไปเลยครับ ตัวนี้ถ้าเราใช้ลมหรืออะไรทำความสะอาดก็ดีนะครับ แต่ผมดูแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่า <coughs> ถ้าข้างในมันไม่เปื้อนหรือไม่มีเศษอะไรมากก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ด้านนอกนี่ถึงมันจะดำก็ไม่เป็นไรนะครับ เราขอให้ข้างในมันสะอาดนะครับ ใส่โปรเกนเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อใหม่นะครับ เสื้อใหม่ลูกสูบใหม่นะครับ ตัวนี้ เสื้อใหม่ลูกสูบใหม่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็แหวนใหม่ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเข้าไปเลยครับ ใส่แหวนไว้เลยครับเนี่ย ใส่แหวนไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ จะง่ายดี โอเค ใส่แหวนก็จะมีตัวนี้มันอยู่นะครับ ตัวเป็นร่องนี่นะครับ แล้วก็เป็นสลักตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวสลักมันอยู่ แล้วก็ใส่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าจะง่ายนะครับ แล้วก็ลูกศรตัวนี้ก็จะชี้ออกไปตรงท่อไอเสียนะครับ ตัวนี้ ทางด้านออกมาด้านนี้นะครับ <coughs> ด้านมาด้านนี้นะครับ ท่อไอเสียครับตัวนี้ ง่ายครับ วิธีการประกอบของเสื้อสูบเครื่องตัดหญ้าตัวนี้มันง่ายนะครับ มันก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกสลักก้านนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ไว้เลยครับ ใส่ไว้ด้านนี้ไว้เลยครับ มันจะได้ง่ายครับ ใส่ไว้ด้านนึง ใส่ไว้ด้านนี้นะครับ เพราะว่ามันติดตัวนี้นะครับ มันจะใส่ยากนะครับ เราจะใส่กิ๊บล็อกด้านนี้นะครับ จะง่าย เพราะว่าเราไม่ได้รื้อด้านข้างตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะชโลมน้ำมัน2ทีด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อสูบตัวใหม่นะครับ ชโลมไม่ให้แหวนมัน เกิดการสี หรือเกิดการ เสียดสีกันมากเกินไปนะครับก็ใช้น้ำมัน2ทีชโลม ตรงเสื้อนี้ได้เลยนะครับ ชโลมแบบนี้นะครับ ให้มันลื่นนะครับเพราะว่า แหวนใหม่มันก็จะไปเสียดสีกันเกินไปนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่เราก็ ใส่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็สวมไว้เลยนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยครับแบบนี้นะครับ สวมเข้าไปแบบง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ โอเค แบบนี้นะครับง่ายๆ ก็จะมาใส่ สลักก้านนะครับตัวนี้ ช่วงนี้ก็อากาศมันร้อนนะครับเราต้องใช้น้ำมัน2ทีให้เหมาะสมกับเครื่องเราด้วยนะครับ เวลาเราไปใช้งานหนักๆนะครับ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ2ทีนี่ ถ้าไม่มี2ทีก็ถือว่าจบเลยนะครับ โอเคครับใส่ได้แล้วนะครับแบบนี้นะครับ ก็ใส่ กิ๊บล็อกได้เลยนะครับกิ๊บล็อกของสลักก้านนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ถือว่า ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคครับก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ขันน็อต4ตัวให้แน่น ตัวนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ โอเคครับแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ให้แน่นเลยนะครับ โอเคครับก็ถือว่าแน่นแล้วนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ดูนะครับ ดึงตัวนี้ว่าลูกสูบมันวิ่งไหมครับ ก็ถือว่าลูกสูบวิ่งแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับเราก็จะมาใส่ท่อไอเสียกันนะครับ ง่ายนะครับประกอบ เสื้อสูบเครื่องตัดหญ้าตัวนี้มันไม่ค่อยซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ เราจะใช้กุญแจขันก็ได้นะครับเราจะใช้ตัวยิงก็ได้นะครับง่ายดีครับใช้ตัวยิงก็จะเร็วนะครับ โอเคครับเนี่ยก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าจบแล้วนะครับก็ถือว่าประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับก็จะมาใส่หัวเทียนแล้วก็จะมาลองสตาร์ทดูนะครับ โอเคครับใส่หัวเทียนกันเข้าไปเลยนะครับหรือว่าเราจะลองไฟดูก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ปลั๊กก็น่าจะมีปัญหาด้วยนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนปลั๊กใหม่ไปด้วยนะครับ ปลั๊กมันขาดแล้วนะครับ ปลั๊กหัวเทียนก็ขาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนไปด้วยนะครับ เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนตัวใหม่ไปเลยนะครับง่ายดีครับ ใส่แบบนี้นะครับใส่ง่ายๆนะครับปลั๊กหัวเทียนก็ไม่ยากนะครับ ใส่เข้าไปได้ง่ายๆนะครับ ดันเข้าไปด้านหลังนี่นะครับ ใช้ครีมใช้อะไรดันเข้าไปก็ได้นะครับ มันก็จะ ดันออกมาด้านนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ถือว่าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเช็คดูไฟหัวเทียนดูนะครับ ว่าไฟหัวเทียนมาหรือเปล่า โอเคครับไฟหัวเทียนก็มานะครับ เราก็มาใส่หัวเทียนกันเลยนะครับ เรามาสตาร์ทดูครับ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยก็ถือว่าจะใช้งานได้นานเลยครับ เครื่องก็จะแรงขึ้นนะครับ จบปัญหาได้แล้วครับตัวนี้ ตัดได้สบายครับ มาลองติดดูครับ โอเคนะครับเครื่องก็ติดง่ายนะครับ เครื่องก็ติดง่ายครับเร่งได้สบายครับ เครื่องก็เร่งได้แล้วก็ติดง่ายนะครับสบายมากครับทีนี้เครื่องก็สามารถตัดได้เลยนะครับ โอเคเลยครับแบบนี้ เครื่องก็ติดง่ายครับสตาร์ทก็โอเคครับก็ถือว่า ใส่เสื้อสูบตัวใหม่เข้าไปก็ถือว่าโอเคเลยครับติดง่าย เครื่องก็จะแรงเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ เสียงเมื่อกี้ก็จะเป็นเสียงของ จานถ้วยคาร์ดนะครับตัวนี้ลูกปืนน่าจะมีปัญหาแล้วครับมันก็เลยดังนะครับเวลาเราดับเครื่องนะครับไม่เกี่ยวกับพวกระบบเครื่องตัวนี้นะครับ ที่มันดังนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองเช็คดูอีกทีนะครับสตาร์ทดูอีกทีว่ามันจะติดไหมครับเพราะว่าเราก็ให้มันชัวร์ๆนะครับสตาร์ทดูอีกทีนะครับ โอเคเลยครับเครื่องแรงนะครับ เครื่องแรงมากครับถือว่าจบเลยนะครับแก้ไขได้เลยนะครับเปลี่ยนเสื้อสูบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียงตัวถ้วยคลัตช์นะครับมันไม่เกี่ยวกับพวกเครื่องนี่นะครับเป็นถ้วยคลัตช์ลูกปืนมันน่าจะแตกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องให้ลูกค้าถามลูกค้าอีกทีว่าจะเปลี่ยนไหมครับตัวนี้ ก็ถือว่าไม่เกี่ยวกับระบบเครื่องนะครับก็ระบบเครื่องก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เปลี่ยนเสื้อสูบเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรใหม่ก็ถือว่าสตาร์ทเครื่องก็ติดง่ายนะครับ ง่ายๆครับวิธีแก้ไขนะครับเครื่องที่มันมีปัญหาที่มัน สตาร์ทแล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็บูบนะครับ แล้วก็เรา ต้องได้เร่งคันเร่งไว้ตลอดนะครับ แต่ถ้าเราวางคันเร่งก็ดับนะครับ ก็มาเช็คดูตรงเสื้อสูบนี่นะครับ เสื้อสูบบางทีของ เพื่อนๆหรือของ ที่เคยใช้กันอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นเสื้อสูบเหมือนตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าจบนะครับ ผมก็จะประกอบด้านข้างประกอบ กองคาบูอะไรเรียบร้อยก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับ ช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ